สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ในช่องช้างเผือก Official นะครับ แล้วก็ช่อง TikTok ช้างเผือกนะครับ ขอบคุณพี่ๆน้องๆนะครับ เข้ามารับฟังรับชมนะครับ กดติดตาม กดกระดิ่ง กด แชร์ กด ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ วันนี้นะครับ ได้นำพระหล่อนะครับ หลวงพ่อเพชร วัดท่าหลวงจังหวัดพิจิตรนะครับ เป็นพระยุคแรกๆนะครับ เนื้อทองผสมนะครับ หลังเรียบนะครับ หาดูได้ยากนะครับ สร้างปีสองสี่ เจ็ดสองนะครับ ตอนนั้นนะครับ เจ้าวาดก็คือ พ่อไปนะครับ วัดท่าหลวงนะครับ และเป็นเจ้า เป็น ผู้ปลุกเสกนะครับ พระองค์นี้นะครับ โดยมีเกจิอาจารย์หลายรูปนะครับ ร่วมปลุกเสกนะครับ อันได้แก่ หลวงปู่ภูนะครับ วัดท่าล่อนะครับ หลวงพ่อพิษวัดระฆังนะครับ ส่วนด้านพุทธคุณนะครับ ประสบการณ์ ในด้านคงกระพันชตรีแล้วก็แคล้วคลาดนะครับ เนื้อเหมือน ม่วงเงินวัดบางคลานเลยครับ น่าจะเอามวลสารนะครับ ของวัด บางคลานมา ทำนะครับ เพราะว่าเนื้อนะครับ ทองเหลืองนะครับ เป็นเนื้อที่นะครับ ได้เหมือนฮิตติดอันดับนะครับ ที่นิยมนะครับ หลังเรียบนะครับ ดูง่ายนะครับ ครับ ด้านหูนะครับด้านบนก่อนเลยนะครับ หูนะครับ หล่อ แล้วก็มาโอองค์พระนะครับตั้งแต่เกศนะครับ อันนี้ผ่านการใช้นะครับ การวางมือนะครับขององค์พระนะครับ ความสมบูรณ์ของเนื้อพระและก็ การ หล่อนะครับ ค่อนข้าง เกือบสมบูรณ์นะครับ ครับ คิดนะครับ ด้านหลังนะครับ มีรอย พุดเดือดนิดหน่อยนะครับ ด้านข้างนะครับ การเก็บงานครับงานแต่งงานตะไบนะครับ โดยช่างนะครับ ให้สมบูรณ์นะครับ ผ่านการใช้บ้างนิดหน่อยนะครับ หล่อต้องมีช่อนะครับ ครับ มีหลายพิมพ์นะครับ พระนะครับ หูเชื่อมก็มีนะครับ แล้วก็หลังยันนะครับ ก็มีนะครับ หลังเรียบนะครับ มีหลายนะครับ หลายแบบนะครับ วิธีการหล่อนะครับ แต่ละองค์จะไม่เหมือนกันนะครับ ไม่เหมือนกันสักองค์นะครับ การหล่อนะครับ เพราะว่าการหล่อ ดูตำหนิไม่ได้นะครับ ดูตรงธรรมชาติของเนื้อพระนะครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ ช่องช้างเผือก Official นะครับ ช่อง TikTok ช้างเผือกครับ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ วันนี้วันที่สิบนะครับ ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เป็นวันรัฐธรรมนูญครับ หนุนไทยก็มีความหมายนะครับ เป็นแม่บทครับ ที่ตากฎหมายนะครับ เป็น ไว้ในพรบนะครับ ขอบคุณที่ตามครับ สวัสดีครับ